สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน วันนี้ก็มาพบกับรายการพระเครื่องเมืองชุมพร by ตูนหลักพัน รายการที่นำเสนอเกี่ยวกับพระเครื่องที่มีอยู่ในจังหวัดชุมพร และวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์
สวัสดีครับผมตูนหลักพันนะครับ อี พี นี้นะครับก็มานำเสนอเหรียญกรมหลวงชุมพรนะครับ รุ่นอนุสรณ์หนึ่งร้อยปีนะครับอำเภอปะทิวนะครับผม นี่ด้านหน้าจะเป็น รูปเหมือนกรมหลวงชุมพรนะครับซึ่งลงกระไหลทองนะครับผม ส่วนเนื้อองค์พระเป็นเนื้อทองแดงชุบบอลเงินนะครับ นี่ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะเป็นครุฑนะครับผมจัดสร้างเมื่อปี สองพัน ห้าร้อยสี่สิบ นะครับ นี่ เดี๋ยวเราจะมาส่งรายละเอียดกันดูนะครับ นี่นะครับใบหน้าของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรนะครับจะหันข้างอยู่นิดนึงนะครับ จะเห็นใบ ใบใบหูของเสด็จพ่อนะครับมี หนึ่งใบนะครับ นี่แล้วก็ไหลผมของเสด็จพ่อนะครับ ชัดเจนนะครับ นี่ มีเม็ดตาด้วยนะครับ นี่เครื่องราชนะครับ ชัดเจนนะครับ นี่ พื้นผิวก็ มีความเรียบตึงนะครับ นี่ ลายผมนี่จะเห็นเป็นเส้นๆเลยนะครับ นี่ นี่นะครับตัวอักษรนะครับเขียนว่ากรมหลวงชุมพรนะครับ เขตอุดมศักดิ์นะครับ นี่ในส่วนของด้านหน้านะครับ นี่ ด้านหน้านะครับคราวนี้มาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะเป็นครุฑนะครับผม นี่ตัวครุฑนะครับ แกะได้มีความคมชัดนะครับประมาณนี้นะครับ นี่ ผิว พื้นเหรียญนะครับเรียบตึงนะครับ ตัวอักษรนะครับเขียนว่ารุ่นอนุสรณ์นะครับ หนึ่งร้อยปีนะครับอำเภอปะทิวนะครับผม นี่ผิวพรรณเรียบตึงนะครับ นี่ตรงนี้เป็นอักขระเลขยันต์นะครับ นี่ทั้งสองฝั่งนะครับ ก็ด้านล่างนะครับ นี่ นี่นะครับ นี่มาดูด้านข้างนะครับ นี่ด้านข้างจริงๆก็เป็นตัวตัดปั๊มนะครับเพียงครึ่งแล้วก็มีรอยฉีกขาดนะครับ แต่ที่เห็นไม่ชัดนี่เป็นเป็นเพราะกระไหลนะครับ ลงบนเงินนะครับทำให้ มองเห็นรอยปั๊มไม่ชัดนะครับ นี่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่เป็นลงบอลเงินที่หนานะครับปิดทับรอยตัดนะครับ นี่ เหรียญกรมหลวงเล่นนี้รุ่นนี้นะครับ จัดสร้างด้วยกัน สี่พัน เหรียญนะครับแล้วก็มีพิธีการปลุกเสกที่ยิ่งใหญ่มากเลยนะครับ เนื่องจากเป็นวาระครบหนึ่งร้อยปีนะครับของอำเภอปะทิวนะครับ เกจิที่ร่วมกันปลุกเสกนะครับก็ตามเอกสารนะครับก็พระครูกาชาตินะครับวัดดอนศาลานะครับ พระอาจารย์ศรีเงินนะครับวัดดอนศาลา หลวงพ่อท้วมนะครับ วัดปากน้ำชุมพร ท่านเจ้าคุณนุ้ยนะครับวัดสามแก้วนะครับ หลวงพ่อทองอยู่นะครับวัดหนองหมูกนะครับ หลวงพ่อช่วงนะครับวัดหินกอง หลวงพ่อบุญมานะครับวัดถ้ำโพงพาง หลวงพ่อนวลวัดพุทธารามนะครับ หลวงพ่อจรัญวัดช่องลมสองนะครับ พระอาจารย์บุญธรรมนะครับวัดป่ายางนะครับผม นี่มีพิธีการปลูกเสกที่ยิ่งใหญ่นะครับแล้วก็เหรียญรุ่นนี้ได้มีประสบการณ์ที่ดีมากเลยนะครับ นี่ ราคาเล่นหาก็สภาพสวยๆก็อยู่ที่หลักพันต้นๆนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ และจะนำพระเครื่องดีๆดังๆของจังหวัดชุมพรมาแนะนำกันอีกนะครับ รวมถึงวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ นี่ช่องทางการติดตามก็จะอยู่ท้ายคลิปนะครับ ไว้พบเจอกันคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ